สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของรถคันนี้กันเลย นะคะสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของรถกระบะ4ประตูนะคะ วันนี้จัดมาให้คุณลูกค้าแล้ว คันนี้มาพร้อมสีขาวสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ได้โฉมหน้าร็อกโคนะคะ โฉมหน้าเดิมโรงงานเลย สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมรถปี 2017 นะคะ กับเครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว E Plus นะคะ Prerunner คันนี้บอกเลยว่ารถของเราการันตีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และที่สำคัญไมล์แท้ 100% คันนี้ลูกค้าจะได้รถสวยๆ เดิมๆ เกรด A แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ส่งรถกันให้ทั่วไทยเลยนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ บอกเลยว่าได้รถเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพภายนอกและภายในของรถกันเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ลูกค้าจะได้ในส่วนของโฉมหน้าร็อกโคนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีสีดำคาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ดวงไฟใสกลิ้งนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลย เป็นดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ รอยแตกร้าวไม่มีลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดเป็นรถปี 2017 ดวงไฟใสกลิ้งนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ คาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย มีโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายลมนะคะ สวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้กันบ้าง ดวงไฟนะคะ รอยแตกร้าวไม่มีเลย รอยขีดข่วนถือว่าน้อยมากๆนะคะ เป็นดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ทั้งสองข้าง รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กทูโทนเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นยางปีใหม่ด้วยทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราใส่ยางให้ใหม่ ดอกยางหนาๆเน้นๆแบบนี้เลย ในส่วนของสภาพตัวรถนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีเดิมๆทั้งคัน นะคะ อาจจะมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ รอย สะเก็ดหินฉูดใส่ แต่แน่นอนเราเน้น เดิมๆทั้งคันนะคะ รถของเรารถสวยเกรด A นะคะ ลูกค้าฟังเสียง ในส่วนของคันนี้นะคะ ภาษีหมดปี 2568 นะคะ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ กระจกจะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของฟิล์มนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะ กระจกแท้ทุกบาน นะคะ มือจับก็ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันทั้ง 4 ประตูเลยนะคะไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง คันนี้ได้กุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เลย เป็นรถ บุคคลนะคะคันนี้ ลูกเจ้าของใช้งานเองเลยนะคะ ไม่หยาบแน่นอนลูกค้าได้ไปคุณภาพคุ้มเกินราคานะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะคันนี้ในส่วนของ บานประตูนะคะ มาพร้อมสีดำตัดกับสีบรอนซ์ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าสีน้ำตาลอ่อนๆสวยๆแบบนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปุ่มต่างๆมีมาให้ครบชุดนะคะ ลูกค้า รถเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ รับประกันว่าไม่ชนมาแน่นอนนะคะ ลูกค้า ในส่วนของภายในคันนี้ จะได้เบาะผ้า สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ คุณภาพของเบาะคือใหม่มากนะคะ ขนาดเป็นรถมือเดียว นะคะ รถมือสองปี 17 แต่ภายในคือสวย สมบูรณ์แบบมากๆ ตรงนี้ก็มีช่องใส่สัมภาระได้ นะคะ เป็นช่องเก็บอุณหภูมิอย่างดีเลย แช่โค้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำให้1ช่อง นะคะลูกค้า ในส่วนของคู่มือ มีมาให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย นะคะ หลายท่านนะคะ ซื้อรถมือสองถามหาคู่มือกัน คันนี้มีให้นะ ลูกค้า ในส่วนของลูกเล่นอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันให้ดูกันแบบ เข้าๆกันก่อนนะจ๊ะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มี กระจกคนนั่งข้างมีมาให้นะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง นะคะ คันนี้บอกเลยว่ารถสวย รถเดิม รถดีนะคะ กระจกแท้ทุกบาน นะคะ อันนี้ปุ่มล็อกเด็กมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถแฝงของได้นะคะ เป็นตัว E+ เลยลูกค้า มาพร้อมเบาะผ้าสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้ ที่พักแขนมีมาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง2ช่อง สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ นะคะ ด้านบนมีที่แขวนของให้ถึง2ตำแหน่งเลย สวยๆแบบนี้ นะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะคะ บอกเลยว่าสวย นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขา นะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ดวงไฟไฟเบรกมองเห็นได้ง่าย นะคะ สภาพของแม็กไลเนอร์ คันนี้ แม็กไลเนอร์เดิมๆจากโตโยต้าเลย นะคะ <coughs> อ่ะ นะคะ อันนี้สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ฝ้าเพดานรอยดารอยเจิมไม่มีเม็ดอาร์ตเดิมๆทุกบานนะคะ กล้าเปิดให้ลูกค้าดูทุกจุด นะคะ ไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ มือจับเป็นสีเดียว เป็นสีโครเมียม นะคะน็อตเดิมๆทุกบาน เป็นระบบไฟฟ้านะคะ อันนี้ขึ้นลงกระจกได้นะคะ ทั้ง4บานปลดล็อก แล้วก็ ปรับกระจก ด้านข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูด้วย วันนี้ถือกุญแจมา อ่ะ คันนี้บอกเลยเดี๋ยวให้ฟังเสียงรถนะจ๊ะ เครื่องเงียบมากนะคะลูกค้า ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย นะคะ สามารถเพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้เลื่อนเพลงได้ รับสายโทรศัพท์ได้ด้วย นะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยๆ แล้วเป็นตัว E+ ไมล์แท้นะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ คันนี้กระบะ4ประตู Toyota Prerunner E+ ปี 2017 499,000 บาทเท่านั้น แล้วไมล์แท้ 100% นะคะ ไมล์แค่ 130,000 เท่านั้นนะคะลูกค้า นะคะ ไมล์แท้ 100% ในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เป็นระบบมันนวล ระบบปุ่มกดเลยนะคะ ใช้งานได้ง่าย เครื่องเสียงต่างๆ อ่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ช่องเสียบ USB มีมาให้ครบ นะคะ ช่องเสียบ USB ต่างๆ มีมาให้ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบมันนวล หมุนมือเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้มีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง2ช่องตรงนี้ก็วางของได้ ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ โหมดประหยัดน้ำมัน ในส่วนของเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัติแบบขั้นบันไดเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 2004 นั่นเองลูกค้า นะคะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มี ช่องใส่แว่นมีมาให้นะคะ ไฟต่างๆ ใช้งานได้ทุกจุด นะคะ ฝั่งคนขับ อ่ะ เป็นแบบนี้ เดือนนี้นะคะบอกเลยว่าใครที่ซื้อรถกับน้องเปรี้ยว มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ลูกค้าทุกคนเลย จองแค่ 999 บาทเท่านั้น นะคะ มีโปรขับฟรีด้วย 90 วัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง แล้วก็มีบัตร Family Card จากเสรีไทยรถสวยให้ด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ ถ้าเข้ามาที่ศูนย์บริการของเสรีไทย เดี๋ยวท้ายคลิปน้องเปรี้ยวจะถ่ายศูนย์บริการแนบท้ายไปให้ดูนะคะพี่ทุกท่านซื้อขายกันทั่วประเทศไทยเลยมีถึง 4 สาขานะคะ สาขาสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร มีนบุรีหนองจอก โซนภาคอีสานโนนดินแดงบุรีรัมย์แล้วก็สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ สาขาในเมืองสุราษฎร์และสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย นะคะ มีรถให้เลือกมากมาย ลูกค้าได้รถสวยเกรด A แน่นอน ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้กระบะ 4 ประตูยกสูงเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้าง นะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่ารับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ และไมล์แท้ 100% อ่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะคะ มาต่อกันที่สภาพห้องเครื่องเลยนะคะ หนักมากฝากระโปรงลูกค้า อันนี้ เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ คานหน้าตรงๆแบบนี้ นะคะ จุดแต้มสีหัวน็อตต่างๆ ให้ลูกค้าดูทุกจุดเลย เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะคะ หัวน็อตไม่ขยับนะจ๊ะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะคะ และไมล์แท้ 100% เราคัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าอย่างดีเลย นะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าจากโรงงานซิลิโคนกดลงไปเป็นรอยเล็บนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย ย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบ Toyota Prerunner 2.4 E Plus นะคะ ปี 2017 ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากด้วย ช่วยดันทุกเคสแน่นอน หากลูกค้าสนใจหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถทักไลน์หาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ 090-324-7586 090-324-7586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ซื้อรถกับเราไปไม่ต้องกลัวซ่อม เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ ที่นี่ถ้ารถมีปัญหาอะไรซื้อรถกับเราไป ลูกค้าพามาที่นี่ได้เลยนะคะ ฟรีค่าช่าง นะคะ ลูกค้ามีศูนย์บริการใหญ่โตนะคะ ที่เสรีไทยรถสวยเลยนะคะ มีถึง 4 สาขาเลยนะคะ ลูกค้าแล้วมีรถให้ลูกค้าเลือกมากมาย นะคะ หรือท่านใดที่อยากได้ในส่วนของรถกระบะรุ่นอื่นๆนะคะ เราก็มีนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กระบะเก็บยกสูงนะคะ ตอนนี้เติมสต็อกมาให้แล้วนะคะ มีทั้ง Toyota REVO นะคะ และ Isuzu D-Max เลยสำหรับกระบะยกสูงนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถกระบะแคป นะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่ปี 2017 ถึงปี 2023 เลย มีทั้ง Toyota REVO และ Isuzu D-Max นะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แบบแต่งซิ่งเดิมๆโรงงานนะคะ มีให้เลือกหมดเลย นะคะ รวมไปถึงรถทำงานทำเงินนะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รถตู้ห้องเย็น กระบะแครี่นะคะ รถตู้ทึบ นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตอนเดียว คอกรั้วธรรมดา คอกรั้วเพลาลอยโฟวินนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากมาย หากลูกค้าสนใจแล้วเดี๋ยวน้องเปรี้ยวแปะเบอร์ไว้ให้ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ